คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะและข้าวมันไก่ทั้งหมด3ร้านด้วยกันนะคะจะมีร้านไหนบ้างนะคะตามไปดูกันเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอาเหลียงนะคะอยู่ประชานิเวศ3นะคะน่าจะซอย29ประมาณนั้นนะคะจอดรถได้ริมถนนเลยแต่หน้าร้านมักจะไม่มีที่จอดนะคะเพราะว่าพี่ๆไรเดอร์เยอะมากแล้วก็มีเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะหาที่จอดยากนิดหน่อยเนาะอันนี้ก็จอดก่อนแล้วก็เดินย้อนกลับมาทานกันนะคะก็จะอาจจะรอนานนิดนึงนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยเขาเด่นที่ลูกชิ้นเนื้อเพราะว่าเขาทำเองนะคะราคาก็คือธรรมดาจะอยู่ที่70บาทนะคะพิเศษ80เกาเหลา80พิเศษ100
รอนานหน่อยนะ ได้ยินเขาเรียกแล้วโต๊ะ5มาแล้วจ้า โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ยคีตา แม่อิ่มแล้ว <laughs> ใช่แต่ดูเกาเหลาพ่อเลย โอ้ยน่ากินจัง
ชีสเดี๋ยวมันหกนะเดี๋ยวให้แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่มาให้หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อืม มีเนื้อมี
อะไรบ้างอ่ะ เนื้อตุ๋นเนื้อสดลูกชิ้น
ชิ้น มีลูกชิ้นธรรมดากับลูกชิ้นเอ็นนะ
แต่ว่าเขาทำเองลูกชิ้นเขาทำเองอ่ะของพี่
มันจะมีสองแบบธรรมดากับเอ็นมั้ง
พีก็ราคาปกติ70ใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็70อันนี้ก็ 70ของพ่อ100เพราะว่าของพ่อเป็นเกาเหลา
มีไส้ ไม่ใช่ เกาเหลา
80
80
เอาเหรอเออเกาเหลาก็น่าจะคุ้มกว่า
ใช่ ใช่
อ่ะกินค่ะพี่กินเลยแต่มันจะร้อนหน่อยต้องเป่า เนี่ยลูกชิ้นทีเด็ดร้านนี้เขาทำเอง มีแต่เนื้อเนาะ ของแม่เป็นเส้นใหญ่ น้ำซุปหอมมากคือแบบยังไม่ทันเข้าร้านก็หอมแล้วทุกคนแล้วน้ำซุปก็แบบ หอมอ่ะ หอม อร่อยเข้มข้นไม่ต้องปรุงเลย ใส่แค่พริกอย่างเดียวแต่ถ้าใครจะชอบเปรี้ยวก็น้ำส้มเนาะ ลูกชิ้น อืม อร่อย มันไม่ใช่ลูกชิ้นเอ็นอ่ะ มันเป็นลูกชิ้นเนื้อ
เอาสองลูกเลยเหรอ แต่ไม่
อันนี้คืออะไร
นั่นนะเอ็นที่เห็นอยู่เนี่ยเอ็น
อืม อืม เอ็นสุดละลายเลยอ่ะ
ชีส เออพอแล้วลูกกินกินเองไปก่อน อ้าวลูกกินได้ไหม ลูกกินไม่หมด
เนื้อเปื่อย อืม นุ่ม เพราะอ่ะ
เหมือนดูโลกมันเหมือนอะไร
มันเหมือนอะไร อืม ขอบกระด้ง ขอบกระด้งก็นุ่ม
อาจจะใส่เพราะเกาเหลา
นี่ ใช่แต่เราไม่ได้
ร้านถัดไปนะคะ โคตรเฮงข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านแม่นะคะ ก็คือพุทธมณฑลสาย2นะคะ ไปทานกันวันศุกร์นะคะ ตอน 11 โมงนะ คนก็เริ่มแน่นร้านแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังพอมีโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ บิลเขาก็จะมีแยกประเภทเลยนะ ว่าอันนี้อะไรเป็นน้ำ เป็นบะหมี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวมันไก่จะสั่งกลับบ้านหรือจะสั่งกินที่นี่
ขนม ใส่ไส้ไม่กินยังไม่กินกินข้าวก่อน
มีขนมใส่ไส้ มีขนมถ้วยนะคะ ก็ติ๊กบอกเขาให้เรียบร้อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะมีชามเล็ก 20 ชามใหญ่ 40 พิเศษ 50 อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ แล้วก็
ไอ้ข้าวมันไก่
ติ๊กบอกเขาให้เรียบร้อยว่าโต๊ะที่เท่าไหร่ แล้วก็ทานที่นี่หรือกินที่ร้านนะคะ แนะนำว่าให้ไปวันธรรมดาเนาะ ช่วงแบบก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ถ้าไปช่วงก่อนเที่ยงได้ก็จะดี เพราะว่าแม่อะค่ะตามไปกินวันอาทิตย์นะ แม่บอกว่าขนาดรอจนบ่ายโมงครึ่งแล้วนะ ยังต้องรอคิวเลย
อ้าวก็ไวอยู่นะเดี๋ยวเหลือรอก๋วยเตี๋ยวนี่อันนี้50 บาท เป็นชุดชุดละ50 บาทสั่งส่วนสะโพกมันจะได้ชุ่มๆโอ้ยไก่บางมากเลยอ่ะ ข้าวก็เม็ดร่วนน่ากินสุดๆทุกคนสั่งคนละชุดคนละชุด น้ำซุปอร่อยอ่ะ เอาไหมลูก น้ำซุปอร่อยข้าวก็เม็ดร่วนมากเลยอ่ะ อืมอร่อย อืม หนังคือบางมาก มาแล้วก๋วยเตี๋ยวพีช ไก่แห้งของแม่ หมี่น้ำของพ่อใช่ไหม
ก็เล็กแห้ง
แล้วก็เล็กแห้งของพ่อ อ่ะ
ที่จะไหนอ่ะ
บะหมี่เด็ก
ไหนอ่ะเนี่ย
ใช่ อืม
ปาก ไม่ค่อยเด้ง เออเออ
อร่อย อร่อยไหมพ่อข้าวมันไก่ อ่าอร่อยไหม
เคยชิมแล้วนะ
อร่อยอ่ะ น้ำมันงา โรยข้าว อร่อยไหม ไม่อร่อย เราว่านะ เทเลยดีกว่า ชอบน้ำชุ่มๆต้องอย่างนี้ อืม มาชิมก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ชามละ20 บาท มีลูกชิ้นหนึ่งลูก หมู เอ้ย ตับหนึ่งชิ้น อืม ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย เผ็ดมาก อ้าว อุตส่าห์เอามาเนี่ย เล็กน้ำ เส้นเยอะนะเนี่ย20 บาทเส้นเยอะมากเลย ไปตักใหม่ได้นะ
แต่เขาไม่ยอมต่อเยอะ ร้านนี้เขาไม่ยอมต่อเยอะ
เราไม่รู้เลยว่ามัน
แม่ร้านนี้ไม่
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวหมู เนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่ร้านโกเซียใช่ไหม ซื้อร้านโกเซียเมืองเอก
ไม่รู้
<laughs> เอ
มันอ้วน
อะไรนะ
มันอ้วน
ไม่เป็นไร ไส้อั่วมาแล้ว ร้านนี้มีไส้อั่วด้วยทุกคนจานละ45 บาทนะคะ โหผักน่ากินมากเลยอ่ะ เฮ้ย I love ไส้อั่ว โหท่าทางแบบแห้งๆด้วยนะแบบน่ากินอ่ะมีเป็นสมุนไพรอ่ะ แล้วก็กากหมูเจียวนะคะอยู่ที่20 บาท นี่เดินไปหยิบได้เองเลยนะทุกคน อยู่ตรงนี้ มีขนมถ้วยด้วยเดี๋ยวต้องลอง นี่กากหมูเจียว แล้วก็อันนี้เมนู นี่โกเซีย อันนี้เป็นเครื่องดื่ม เราสั่งน้ำเปล่าเนาะ นี่แต่ก็แปลกเขามีแค่ไม่ใช่
เรียกว่าอะไร
เขามีไส้อั่วว้ายว้ายว้ายกระแทก
เรียกว่าอะไร
อ่านว่าอะไร สอทออะไรไม่รู้อะ แม่สั่งไปถ้วยเดียวนะคะลองดูก่อนเนอะแต่ว่าพ่อคีดสั่งไป2ถ้วยนะคะ อาจจะกินของเหลือจากคีดเหมือนเดิมไม่รู้คีดกินหมดไหมเนอะ มาแล้วอันนี้อะไรเส้นเล็กเนื้อใช่ป่ะเนื้อทุกอย่าง
เออเวลาสองอย่าง
อันนี้ ของพี เสียงดังหน่อยนะทุกคนอยู่ริมถนนเลยอันนี้มาม่า นี่ โหบะหมี่น่ากินเป็นบะหมี่เปาะด้วยอ่ะเส้นแบนเลยตรงนี้สั่งให้คิดดีกว่าเรานึกว่าเป็นบะหมี่ธรรมดาอ่ะเอาไปเลยอ่ะคิดกินก่อน
ก็แต่หมี่ทอดมันก็
ไม่ได้มันเผ็ดเขาใส่พริกไปแล้วเขาปรุงให้หมดแล้วอันนี้เราต้องเขียนว่าเป็นของเด็กไง
ผสมกัน
ของแม่ มาชิมกัน ชามละ30เขาปรุงมาให้แล้วนะคะถ้าใครแบบ ไม่อยากให้เขาใส่น้ำส้มหรือพริกต้องบอกเนอะอันนี้เขาปรุงมาแล้ว
ยืมให้หน่อย
เผ็ด มาลองไส้อั่วเหรอ ลืมกากเจียว
ให้ชิม
ไส้อั่วอร่อย อร่อยเนาะ
ก็อยากไม่ได้ เรื่องเนื้อนะ
เนื้อน่าจะเปื่อย เนื้อเปื่อย อร่อยสงสัยต้องสั่งเพิ่ม ร้านนี้ผ่านไปผ่านมาตลอดเลยเวลาเข้าเมืองเอกอะ เรายังว่าเลยว่า อยากจะลองชิม
ป้ายหน้าร้าน อย่าลืมอ่านป้ายหน้าร้าน
อร่อย
เหมือนที่กัดไปรอ
ไม่เจ็บผี
พี่ตารีวิว เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมเลยเนาะโอเค ลูกชิ้นเนื้อ ของที่ลูกชิ้นหมู กินแตงกวาด้วยครับ <laughs> แม่สั่งเพิ่ม เส้นใหญ่จ้า เส้นใหญ่เนื้อทุกอย่าง โหควันขึ้นเลยทุกคน อันนี้ลูกชิ้นเนื้อ <laughs> เมื่อกี้เอามาใส่ เนื้อเขาดีอ่ะเนื้อแบบตุ๋นเปื่อยเลยเนาะ อ่ะเราเอาขนมถ้วยมากินคู่หนึ่งเนอะลองมาชิมกันทุกคนว่าเป็นยังไงน่าจะอร่อยนะ
ที่ตาอาชินตอน
อะไรนะ
ชีตาอาติงก่อน
อยากจะชิมได้
ชินตอนไทย
อ่ะ ให้พ่อไปก่อนเฮ้ยอย่าแป๊บนึง <laughs> มันมีแต่หน้าอันนั้นน่ะ คีต้องตักข้างล่างด้วยดิ อ๋อเป็นใบเตย โอ้ย
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อะไรอร่อยแม่โดนแย่งแล้วแม่โดนแย่งแล้ว <laughs> คีต้องกินข้างล่างด้วยนะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบร้านไหนก็ลองไปทานดูนะคะ ตอนนี้ในใจก็คือข้าวมันไก่ที่1เลยทุกคน เพราะว่าแค่ 50 บาทแล้วก็ให้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ชอบเหมือนกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ